ครับผมสวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ เก้า มกราคมนะครับสำหรับจีนเมื่อเช้าก็ต้องขออภัยครับเด่นไม่มานะครับเมื่อเช้านี้ มีหางเสียงเด่นมา ไต้หวันก็ไม่มาจีนก็ไม่มาประเดิมรอบแรกประเดิมรอบแรกรอบเช้าไม่สวยนะครับยังไงลองรับชมรับฟังนะครับถ้าถูกใจได้ที่ผมวางตามครับผมท่านตัวเปิดบ่ายจีนที่ สองหกสี่เก้าหนึ่งครับสำหรับตัวเปิดนี่ท่านตามท่านใดก็ตามท่านนั้นไปนะครับผมได้ของผมผมคิดของผมเองนะ เนาะ ก็จะไม่ต้องบอกว่าห้องไม่เหมือนห้องอื่นเลยอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าเปิดบ่ายผมดูของผมเองนะครับจะตรงกับใครหรือไม่ตรงกับใครอันนี้ไม่ทราบได้ครับ จีนบ่ายเด่นสุดเจ็ดครับวิ่งบนรุ่นล่างเจ็ดครับเจ็ดกับสี่ สี่กับเจ็ดน่าจะยังอยู่ครับชอบทั้งสี่ทั้งเจ็ดนะครับใจเอียงไปทาง เจ็ดนิดๆครับ แต่ขอให้มาทั้งคู่แล้วกันครับสามคู่ที่ผมชอบนะครับก็มี สามเจ็ดหกสี่ครับ เล่นตัวเปิดเนี่ย สามเจ็ดหกสี่ ห้าเจ็ด แปดสี่นะครับไม่ใช่ย้อนชุดเช้านะ ห้าเจ็ดแปดสี่ แปดเจ็ดหนึ่งสี่ จับอาจับที่บวกนะครับ มัดหนึ่งเข้าไปครับผม ก็สามตัวครับหนึ่งสามเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งหกสี่หนึ่งแปดสี่ หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสี่สี่นะครับสำหรับจีนภาคบ่าย ได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจออีกทีก็หางเสียงบ่ายครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับ